พลิกวิกฤตแล้งเป็นโอกาสทองด้วยเทคโนโลยี หากคุณเป็นนักธุรกิจที่มองเห็นอนาคตของการเกษตรที่ยั่งยืน และต้องการสร้างธุรกิจในอุตสาหกรรมที่เติบโตอย่างต่อเนื่องแผนธุรกิจสำหรับธุรกิจระบบน้ำหยดเพื่อการเกษตรนี้คือสิ่งที่คุณต้องมี จุดเด่นในแผนธุรกิจที่คุณจะได้รับ เจาะลึกอุตสาหกรรมการเกษตรสมัยใหม่ วิเคราะห์แนวโน้มการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และโอกาสทางการตลาดของระบบน้ำหยดในประเทศไทย และภูมิภาค โมเดลธุรกิจที่ยั่งยืน แผนธุรกิจฉบับนี้ไม่ได้มุ่งเน้นแค่ยอดขายแต่ครอบคลุมถึงการสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม แผนการเงินและการลงทุนที่ชัดเจน แสดงสมมติฐานการเงินล่วงหน้า ห้า ปีรวม ถึงแผนการลงทุนเริ่มต้น เพื่อช่วยให้คุณเห็นภาพความคุ้มค่าและโอกาสในการเติบโตของธุรกิจ ดาวน์โหลดแผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์ฟรี เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นธุรกิจที่สร้างผลกำไรและความยั่งยืนให้กับโลกวันนี้